สวัสดีครับมาพบช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับวันนี้เราไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวครับแต่เราจะมาหาคำตอบให้ทุกคนครับว่าหลังจากรายงานตัวออนไลน์ไปแล้วครับเงินเข้าภายในกี่วันครับคลิปนี้มีคำตอบครับต้องเกริ่นว่าเราเคยจัดทำคลิปลงทะเบียนออนไลน์นะครับรายงานตัวออนไลน์นะสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ที่ตรงนี้ ก่อนจะรับชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับ เรามาเริ่มกันเลยทุกคนคงมีคำถามนะครับว่าหลังจากรายงานตัวไปแล้วเนี่ย รายงานตัวครั้งที่เท่าไหร่ถึงจะได้เงินเงินเข้าภายในกี่วันนะเราไป search ข้อมูลดูนะครับว่าต้องรายงานตัวครั้งที่2เป็นต้นไปครับและหลังจากรายงานเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-5 วันถึงได้เงินนะครับ เรามาเข้าเคสประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นตารางให้ทุกคนดูตามนี้ ทุกคนเห็นไหมครับในตารางที่แสดงเนี่ย ครั้งที่1เนี่ยคือครั้งที่เราลงทะเบียน การว่างงานผ่านออนไลน์นะครับคือวันที่6กรกฎาคมนะครับพอผ่านไป30วันครับครั้งที่2เนี่ยก็คือวันที่5สิงหาคมนะครับเงินเข้าบัญชีในวันที่10สิงหาคมครับใช้เวลาประมาณ5วันนะครับครั้งที่3เรารายงานตัวออนไลน์วันที่4กันยายนครับเงินเข้าวันที่8กันยายนครับใช้เวลาทั้งหมด4วันเนาะ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นไปตามเกณฑ์ประกันสังคมเลยประมาณ 3-5 วันแล้วได้เงินนะครับท่านเพื่อนดูคลิปครับแล้วยังสงสัยครับสามารถคอมเมนต์มาถามเราได้ทุกเรื่องเรื่องการลงทะเบียนเรื่องการรายงานตัวและกี่วันเงินเข้าบัญชีเนาะ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปบ่อยเลยครับและเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ